ขวัญใจมหาชนเลยนะคะ สองตำแหน่งเลยนะคะ คุณจะได้
เท่านั้น
เท่านั้น เชิญหมายเลขแรกเลยค่ะ
หมายเลขแรกเข้า
เพื่อความรวดเร็วเนาะ
แม่นเจ้า ผ้าคลุมนี่เปิ้นเปื้องผ้าหน่อยนะแม่
สวัสดีเจ้า สวัสดีคณะกรรมการกู้กู้คู่คนนะเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ตังกะล่างเวที และขอทักทายป้อแม่ปี้น้องตี้ผ่อกอยตังเพจไลฟ์สดก๋านประกวดนางสาวเจียงใหม่และเอ็มกรุ๊ปนะเจ้า ข้าเจ้าผู้เข้าประกวดหมายเลข 16 เกตถวา โสภาพันธ์ วันนี้มาในนามของนางสาวเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2554 น้องจ๋า เกตถวา วิสัชวัฒนา สาวงามอายุ 17 ปี๋ จากอำเภอแม่ริมนะเจ้า และปี๋นี้ก็เป๋นปี๋ตี้ 10 ตี้น้องจ๋าเปิ้นดำรงตำแหน่งนางสาวเจียงใหม่ ตั้งแต่ปี๋ 2554 ถึง 2564 นะเจ้า และน้องจ๋าเปิ้นก็เป๋นนางสาวเจียงใหม่ในทำเนียบลำดับตี้ 55 และนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ในค่ำคืนนี้ก็เซาะหานางงามลำดับตี้ 5 เช่นเดียวกั๋น ข้าเจ้าหวังว่าข้าเจ้าจะได้สวมมงกุฎนั้นเช่นเดียวกับน้องจ๋าเจ้า และขอขอบคุณกองก๋านประกวดนางสาวเจียงใหม่ เอ็มกรุ๊ป และดร.หนุ่มอดิศร ตี้สรรสร้างเวทีแห่งนี้ขึ้นมา ตี้ทำหื้อตั๋วนางงามข้าเจ้าอย่างตี้บ่ได้เพอร์เฟกต์ 100% เขี้ยวอาจจะบ่ได้งามเหมือนนางงามท่านอื่นเปิ้นนะเจ้า ตี้ขึ้นมาแผ่แวดแต่ละแต่บนเวทีนางสาวเจียงใหม่อันทรงเกียรติแห่งนี้ และค่ำคืนนี้ขาดไปเลยบ่ได้นั่นก็คือ The Swan Clinics The Gas Q Boutique Hotel สำนักงานแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวคำหวาน อิ่มหมีพีหมานชาบูบุฟเฟ่ต์ ตี้ฮ่วมส่งข้าเจ้าเข้าประกวดในค่ำคืนนี้ และขอขอบคุณเสียงเชียร์จากเพื่อนฝูงและกัลยาณมิตรทุกท่านนะเจ้า ยินดีเจ้านัก ยินดีเจ้าหลาย ขอบคุณจากใจ๋แต๊ๆ เจ้า เกตถวา สู้เกตถวา ตำนานของแม่ริม จะบ่สิ้นคนงามต่อไปเจ้า ยินดีเจ้า
ขอบคุณเจ้า เป๋นอีกนางงามคนนึ่งตี้บ่มีคนได้คัฟเวอร์เป๋นปี๋นี้มา
แม่น แม่นเจ้า
ซึ่งจะได้ทำหื้อฮู้ว่าน้องเกตถวาเป๋นนึ่งในนางสาวเจียงใหม่นะเจ้า
เจ้า อันต่อไปเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องหมายเลข 18 นางสาวโชติกา จีนาทอง วันนี้นะเจ้า น้องก็ได้มาคัฟเวอร์เป๋นปี้ปูเป้ พัชรพร เทพวีระวงศ์นะคะ ปี้ปูเป้นะเจ้า เป๋นคนตี้ทำหื้อน้องได้ติดต๋ามในส่วนของก๋านประกวดนางสาวเจียงใหม่ ตั้งแต่ปี๋ตี้ปี้ปูเป้ได้ ก็คือปี๋ 2556 และปี้ปูเป้เป๋นนางสาวเจียงใหม่คนตี้ 60 ของเรานะเจ้า และปี้ปูเป้บ่ได้เป๋นเพียงแค่นางสาวเจียงใหม่ในดวงใจ๋ แต่ปี้ปูเป้เป๋นแรงบันดาลใจ๋หื้อน้องในก๋านเข้าประกวดนางสาวเจียงใหม่ในปี๋ 2560 ซึ่งเป๋นปี๋เดียวกับน้องโบเจ้า วันปี๋นั้นเนาะ น้องก็ได้เข้ารอบท็อป 20 นะเจ้า ซึ่งก็เป๋นเกียรติเป๋นอย่างยิ่ง และในวันนี้นะเจ้า น้องก็ได้กลับมาแหมครั้งบนเวทีการประกวดนางสาวเจียงใหม่ในดวงใจ ปี้ปูเป้ของเฮาบ่ได้มีเพียง กิริยาท่าทางก๋านอู้ตี้เป๋นแบบเหนือโดยแท้จริงแต่เพียงอย่างเดียว ปี้ปูเป้ยังเป๋นต้นแบบในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ได้บ่งบอกว่างามอย่างมีคุณค่า เหมือนที่เวทีนางสาวเชียงใหม่เปิ้นกล่าวขานนั้นเป็นอย่างไร พี่ปูเป้เป็นผู้หญิงที่มีเบญกัลยาณมิตรที่ครบทุกอย่างนะคะ ในส่วนของห้าอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผมสวย ผิวสวย หน้าสวย แล้วก็ในส่วนของฟันสวย ซึ่งทุกอย่างมีครบในตัวของพี่ปูเป้ และพี่ปูเป้เป็นต้นแบบให้กับหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต และเป็นต้นแบบในเรื่องของการประกวดในเวทีต่างๆ มีความมุ่งมานะ มีความจิตใจอาสาและเอื้ออารี วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเวทีแห่งนี้ที่ให้หนูได้มา cover เป็นพี่ปูเป้ และก็หวังว่าที่พี่ปูเป้ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ จะเชื่อมั่นในตัวหนูในค่ำคืนนี้เช่นเดียว
จะผ่านไปนะเจ้า
เชื่อมั่นแน่เจ้า
ค่ะ เชื่อมั่นแน่
เจ้า ท่านต่อไปเลยเจ้า โอ้ น้องปูเป้นี่เปิ้นผ้ายาว
ใครฆ่าวรรักษ์ ใจจา
ค่ะ
พยูนไม่ได้ฆ่า สวัสดีเจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข 19 น้องพยูน ณัชภัทร ตันติสกุล ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ตี้คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ น้องเป๋นกะเทยคนนึ่งตี้เกยได้มาผ่อประกวดนางสาวเจียงใหม่ประจ๋ำปี๋ 2557 ครั้งแรกในชีวิต และสาวงามคนนั้นก็ได้เข้าในสายต๋าด้วยรอยยิ้มอันเป๋นเสน่ห์ ก็คือปี้จอยวรรักษ์ ใจจาเจ้า ปี้จอยวรรักษ์ ใจจา เป๋นนางงามตั้งแต่ ม.2 เจ้า แล้วก็ได้เดินทางไปประกวดนางงามทั่วภาคเหนือ ในขณะนั้นปี้จอยก็ได้ดำรงตำแหน่งได้แค่รองเจ้า และหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปประกวดนางสาวสันก๋ำแปง และได้เป๋นตั๋วแทนของสาวสันก๋ำแปงมาประกวดในเวทีนางสาวเจียงใหม่ในปี๋ 2557 หลังจากนั้นรอยยิ้มความเป๋นเสน่ห์จึงทำหื้อปี้จอยได้มีโอกาสแสดงศักยภาพและความสามารถหื้อท่านคณะกรรมการ โดยค่ำคืนนั้นปี้อำนด เกียรติคุณได้พูดว่า นางสาวเจียงใหม่ประจ๋ำปี๋ 2557 ได้แก่ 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 นางสาวหมายเลข 36 นางสาววรรักษ์ ใจจาเจ้า นางสาวเชียงใหม่คนที่ 81 ของประเทศไทย และในวันนี้น้องก็ได้มีโอกาสได้มายืนเป๋นปี้จอยเจ้า น้องหวังว่าวันนี้น้องจะทำหื้อปี้จอยได้เข้าไปเป๋นนางสาวเจียงใหม่ประจ๋ำปี๋ 2564 หื้อได้ท็อป 5 นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า ย่อลงเลย คุณหญิงเปิ้นตันคุณหญิงเปิ้นต่ำเนาะพี่จอยกับสูง
แก เออ
กรุณาย่อลงเล็กน้อย
เป็น
เพื่อเหมาะสมในการมอบมงกุฎ
นมโรงเรียนบัดเทิงเจ้าช่วงนั้น
เจ้า
เจ้า เออแต่เป็นว่า
เอากันไก
ไปลืมนะเจ้าช่วงนี้ดอกไม้ยังขายอยู่นะเจ้า
เจ้าใครที่ได้ดอกไม้มากที่สุดนะเจ้าจะได้รับขวัญใจประชาชนนะเจ้าพร้อมกับเข้ารอบ
แม่นเจ้า
20 คนโดยอัตโนมัตินะคะขณะนี้กำลังมาลุมมาตุ้มสุ่มยุมมอบรางวัลให้พี่จอยอยู่นะเจ้า
เจ้า ทำเวลาด้วยนะเจ้า
เจ้าถ้าอันบัตตันพี่จอยห้าบัตตันก็กำยัดกำยูก็ได้เจ้า
แม่นเจ้ามามอบกันทั้งหลังนี่ก็ได้เจ้า
มามอบตั้งหลังก็ได้ นั่งเก้าอี้แถมเอ้า
เออ
ก็มานั่งสักกรรม
เจ้ามานั่งสักกรรม
มานั่งมาจ้างหาพี่จอยวะ
โอ้แปลงมงกุฎหน่อยบ่เจ้า
มงกุฎพี่จอยจะรุด
เออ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 มงกุฎเพิ่ม
โอ๊ตนางงามปีนี้มานั่งเก้าอี้นะเจ้า <laughs> เอามานั่งหลังเพชร
เจ้า เป็นใครตั้งใดเจ้าแนะนำตัวเจ้า
วันนี้น้องเทียนดีใจขนาดเลยนะเจ้าที่น้องเทียนได้กลับมาบนเวทีแห่งนี้แหมเจ้า ปีนั้นนะเจ้ามันนึกเลยนะเจ้าว่าเด็กกิจกรรมห้าวๆคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้คว้ามงกุฎนางสาวเชียงใหม่ปี 2559 มาครอบครองเจ้า จุดปีนั้นนะคะน้องเทียนคว้า3ตำแหน่งเจ้าสร้างความฮือฮาให้กับนางสาวเจียงใหม่เพื่อนๆทุกคนโดยได้รับตำแหน่งมิสไลฟ์สไตล์เมืองไทยประกันชีวิตขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนแล้วก็นางงามผิวสวยเจ้า แล้วก็น้องเทียนก็ได้เข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand ปี 2005 ปี 2016 น้องเทียนดีใจขนาดเลยนะเจ้าแล้วก็น้องเทียนได้ รอง Miss Universe อะอย่างพวกเจ้าพี่น้องชาวเชียงใหม่น้องเทียนดีใจขนาดเลยได้รองอันดับหนึ่งมาครองเจ้าแล้วก็ปีนั้นน้องเทียนก็ได้เข้าร่วมประกวด Miss Earth ที่ประเทศฟิลิปปินส์คว้ารางวัลเหรียญทองชุดประจำชาติยอดเยี่ยมเอาความภาคภูมิใจมาให้คนไทยและก็ชาวเชียงใหม่และก็ความภาคภูมิใจของเวทีนางสาวเชียงใหม่ของฮาวเจ้า สวัสดีเจ้าข้าเจ้าแทมมี่ผ้าม่านหรือเรียกข้าเจ้าว่าแทมมี่ผ้าม่านเจียงใหม่เจ้าข้าเจ้าชื่อดานัยมโนวันชื่อเล่นชื่อแทมมี่เจ้าปัจจุบัน ประกอบอาชีพร้านแทมมี่ในเจียงใหม่ข้าเจ้าก็ขอขอบพระคุณโครงการออนซิรินพับที่จำกัดโครงการโรงแรมรติรันนาริเวอร์ไซด์แอนด์สปาที่ส่งข้าเจ้าเข้าประกวดในค่ำคืนนี้ข้าเจ้าอายุ 44 ปีเจ้าเวทีแห่ง
44 ปี
ขอบคุณเจ้าพี่แทมมี่โอ้ดีใจกันแล้วพี่แทมมี่ครับดอกไม้เจ้าดอกกับพี่แทมมี่มาอยู่ที่เก่าแล้วเจ้า
เจ้า น้ำเย็นบ่เจ้า
โอ้ พี่แทมมี่เปิ้นมีสปอนเซอร์หลาย ข้าเจ้าก็ขอบคุณชุดราตรีสวยๆ ข้าเจ้าตวย
แม่นเจ้า
ตัดโดย varanon
อ๋อ
เท่านั้น งาม
นึกว่ามาในชุดผ้าม่าน
เออ บ่ใจ้ ผ้าม่านแทมมี่ก็ไปแป๋งบ้านปุ๊
อ๋อ เจ้า
เอาเลยเจ้า
หมายเลข 22 เจ้า นางสาวเบญญาภา มานพ ข้าเจ้าจื้อเล่นจื้อว่าน้องนุช มีความฝันใค่อยากจะเป๋นนางงาม ใค่อยากจะประกวดนางงาม วันนี้ก็เลยมาประกวดนางสาวเจียงใหม่ในดวงใจ เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ ตี้เปิ้นเปิดโอกาสหื้อสำหรับทุกเพศทุกวัย บ่ว่าจะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะแอวแค้วแอวอู จะเป๋นแม่ฮ้างแม่เฮือนแม่ม่ายลูกติดก็มา สามารถมาทำต๋ามความฝันตั๋วเองได้ เพียงแค่ท่านมีใจ๋ฮักในก๋านประกวดนางงาม และวันนี้น้องนุชก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี เค้กไข่ไทยแลนด์ ขนมบ้านภูกัน ตี้เปิ้นส่งน้องนุชเข้าประกวดในปี๋นี้ เปิ้นเป๋นเค้กไทยตี้อร่อยตี้สุดในประเทศไทย มีแล้ว 60 สาขาทั่วประเทศไทยเจ้า และวันนี้น้องนุชก็มาโคเวอร์เป๋นน้องโบสุภาพร ฤทธิพฤกษ์ เปิ้นเป๋นนางสาวเจียงใหม่ปี๋ 2560 พ่วงด้วยรางวัลพิเศษถึงหกรางวัล เปิ้นได้ไปประกวดต่อในเวที Miss Universe Thailand ได้ฮับรางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 1 มาเลยนะเจ้า จะใดจะใดน้องนุชก็ขอหื้อคณะกรรมการลงคะแนนหื้อน้องนุชนักๆ ฮักและเอ็นดูน้องนุชนักๆ นะเจ้า ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้ส่งแรงก๋ายแรงใจ๋มาเชียร์น้องนุช วันนี้น้องนุชมาในชุดรถแดง ตี้น้องโบเปิ้นได้ใส่ไว้ในรอบพรีลิมินารีปี๋นั้น ถ้าเฮาอู้เถิงรถแดงแล้ว ถ้าเฮาถามเปิ้นว่า อ้าย อ้าย ไปกาดหลวงจิมเจ้า เปิ้นจะบอกเฮาว่า
20 บาท
20 บาทเจ้า
เจ้า
แม่ผ่อเหมือนรถเต่าเนาะ เสียงต๋ามสาย ป้อหลวงบ้านใดฮู้ติดต่อน้องนุชได้นะเจ้า
แม่นเจ้า
ดังขนาด
แป๋งขนมขายก่อเจ้า มาฝากกั๋นพ่องเน่อ เออ เป๋นใผตังใดเจ้า เจ้า โอ้ย
สวัสดีเจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข 23 น้องอันอัน ภูษานิสา ชมนัว วันนี้น้องอันอันก็มาเป๋นคิตตี้ วัตถุสิริใจกลาง นางสาวเจียงใหม่ประจ๋ำปี๋ 2561 นะเจ้า เป๋นนางสาวเจียงใหม่คนตี้ 65 ของประเทศไทยเจ้า คิตตี้เองเปิ้นเป๋นนางงามตี้โดนบูลลี่ตั้งแต่วินาทีแรกตี้พิธีกรประกาศเจ้า แต่ในก๋านบูลลี่นั้น เพียงแค่ว่าคิตตี้เองบ่ใจ้ไปเป๋นนางงามตี้แบบพิมพ์นิยมเจ้า เพราะว่าเป๋นนางงามสายเอ็กโซติก เป๋นนางสาวเจียงใหม่ตี้เป๋นสายเอ็กโซติกคนแรก ซึ่งก๋านตี้โดนบูลลี่ต่างๆ นานา คิตตี้เองเปิ้นมีความอดทน มุ่งมั่น มีความเพียรพยายาม และก็สามารถก้าวข้ามผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ มาได้ด้วยดีเจ้า น้องก็เหมือนคิตตี้เจ้า เพราะน้องก็โดนตีตรามาว่าน้องเป๋นนางงามตี้บ่งาม เพราะว่าเฮามีเพียงแค่รูปร่างหน้าต๋าตี้เป๋นเอ็กโซติก ซึ่งบ่ใจ้ในแบบพิมพ์นิยมเจ้า วันความงามมันบ่ได้งามแค่รูปร่างหน้าต๋า หรือรูปร่างภายนอกนะเจ้า คนเฮาต้องงามตี้ความคิด งามตี้จิตใจ๋ และก็มีจิตเมตตา จิตสาธารณะ ถึงจะเป๋นนางงามตี้สมบูรณ์แบบเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า คนเฮาถ้าหากในก๋านประกวดแล้วบ่ต้องห่วงเรื่องรูปร่างหน้าต๋า คงมีสักรางวัลนึ่ง คงมีสักตำแหน่งนึ่งตี้เฮาเหมาะสมกับเฮา
แม่นเจ้า
จงยืนในที่ที่มีตัวตนแล้วคุณจะ